สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์วิเคราะห์การเมืองในกรุงเทพธุรกิจนะครับได้เสนอบทวิเคราะห์ทางการเมืองเอาไว้น่าสนใจทีเดียว ให้หัวข้อว่า ศึกงบประมาณปีหกเจ็ดสนามซ้อมรบตรวจแถวสามของขุนพลสีส้ม เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ เปิดศักราชใหม่ปีงูใหญ่ มาปุ๊บสถานการณ์การเมืองก็ร้อนแรงขึ้นมาทันที พลันที่เปิดประชุมสภาวาระการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวาระแรก หรือที่ภาษาการเมืองเขาเรียกว่าเป็นการซักฟอกงบเนี่ยนะครับ แน่นอนแล้วครับว่าสปอตไลท์ทางการเมืองจะฉายแสงไปที่ฝ่ายค้านเป็นหลักซึ่งฝ่ายค้านในสภาณวันนี้ก็คือพรรคก้าวไกล บรรดาบิ๊กเนมสีส้มทั้งหลายต่างก็จองกฐินเตรียมอภิปรายร่างกฎหมายฉบับนี้เอาไว้แต่เนิ่นๆแล้วนะครับ จนบางครั้งเนี่ยถูกสสฝ่ายรัฐบาล มองว่านี่คงไม่ใช่การอภิปรายงบหรอกครับแต่เป็นการซ้อมการอภิปรายไม่ไว้วางใจใช่หรือเปล่า แต่เอาละครับในความเป็นจริงเนี่ยการอภิปรายงบประมาณคราวนี้ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าการซักฟอกของก้าวไกลเนี่ยดูแล้วจะดุเด็ดเผ็ดมันถึงพริกถึงขิงมีการนำเสนอข้อมูลมีการนำพยานหลักฐานมาค่อนข้างชัดเจนนะครับทำเอาฝ่ายรัฐบาลเนี่ยปาดเหงื่อและก็ออกอาการเป๋ไปเป๋มาเหมือนกันนะครับ เรียกเรตติ้งของด้อมส้มได้ไม่มากก็น้อย ที่น่าสนใจเนี่ย ไม่ใช่แค่บรรดาบิ๊กเนมสีส้มหรือว่าขุนพลหน้าเดิมๆเท่านั้นที่ทำได้ดีนะครับ แต่ยังมีบรรดาแถวสองและก็แถวสามซึ่งถูกปลุกปั้นและผลักดันขึ้นมาฉายแสงในสภาด้วย แม้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยก้าวไกลจะถูกมองว่าเป็นพรรคที่เน้นวาทกรรมนำเอาข้อมูลตามแต่ในช่วงผลัดเปลี่ยนรัฐบาลช่วงสองสามปีหลังเนี่ยหลายฝ่ายชมว่าทำได้ดีลดวาทกรรมน้อยลงนำเสนอข้อมูลมากขึ้น ทีนี้ตัดภาพมาที่ปัจจุบันกันแล้วกันนะครับ ขุนพลหลักๆที่นำทีมอภิปรายก็คือชัยธวัฒน์ตุลาธนถูกดันมานั่งเก้าอี้หัวหน้าพรรคเป็นการชั่วคราวมีโอกาสได้เป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรเป็นครั้งแรก ชัยธวัฒน์ทำได้ค่อนข้างดีนะครับโดยเฉพาะการชำแหละภาพรวมของงบประมาณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้เห็นภาพในประเด็นที่ว่ารัฐบาลรวมการเฉพาะกิจทำงบแบบรวมศูนย์ไม่ตอบโจทย์วิกฤตของประเทศ ส่วนอีกคนหนึ่งคือสิริกัญญาตันสกุลซึ่งเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจของพรรคก้าวไกลเนี่ย สิริกัญญาถูกมองว่าเป็นทายาททางการเมืองของพรรคก้าวไกลหรืออาจจะเป็นหัวหน้าพรรครุ่นที่สามก็ได้นะครับที่จะเน้นการอภิปรายด้านเศรษฐกิจการเงินการคลังและก็ซัดหมัดตรงไปถึงสารพัดโครงการที่มีการตั้งงบประมาณเอาไว้ค่อนข้างจะมีปัญหา ทำให้อาจจะต้องดึงเอางบกลางมาใช้โดยไม่จำเป็นนะครับส่วนหน้าเดิมๆอย่างวิโรจน์ ลักขณาอดิศรมาตรฐานก็เหมือนเดิมนะครับโดยเฉพาะคราวนี้เนี่ยอภิปรายเกี่ยวกับเรื่องของงบประมาณด้านการศึกษาอย่างนี้เป็นต้น ส่วนบรรดาดาวโรจน์ทั้งหลายที่ถูกผลักขึ้นมาในช่วงหลังก็ทำได้ดีไม่แพ้กันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพริษฐ์ วัชรสินธุ์ที่เจาะปัญหาใจกลางงบการศึกษาด้วยเช่นเดียวกัน หรืออย่างณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิคีย์แมนด้านเทคโนโลยีดิจิทัลของพรรคเนี่ย ถูกดันขึ้นมาให้สรุปการอภิปรายในครั้งนี้โดยซัดหมัดตรงไปว่าบุญเก่าของทักษิณเนี่ยไม่สามารถที่จะส่งต่อถึงรัฐบาลชุดนี้ได้นะครับ ส่วนภัคมลหนุนอนันต์ซึ่งเคยเป็นทีมโฆษกของพรรค เป็นอีกคนหนึ่งที่ถูกผลักดันให้มีโอกาสได้ขึ้นอภิปรายเช่นเดียวกันนะครับในประเด็นของการกระจายอำนาจ ขณะที่ศศินันท์ธรรมนิธินันท์สสกรุงเทพมหานครมีการอภิปรายเกี่ยวกับปัญหาทางสังคมแล้วก็ปัญหาด้านสวัสดิการแรงงานอย่างนี้เป็นต้น ส่วนแถวที่สามก็มีอีกหลายคนนะครับที่ถูกผลักดันขึ้นมาให้มีบทบาทอย่างเช่นรอมฎอนปันจอซึ่งเป็นนักวิชาการด้านสันติภาพที่ภาคใต้พูดถึงเรื่องฝ่ายความมั่นคงและงบประมาณในการดับไฟใต้ หรืออย่างสุประโชติชัยสัตย์สสบัญชีรายชื่อพูดถึงเรื่องของพลังงานอย่างนี้เป็นต้น ส่วนไฮไลท์เนี่ยอยู่ที่สสกทมซึ่งเป็นสสป้ายแดงสองคนนะครับคือ ชยพลสะท้อนดีกับเอกราชอุดมอำนวยมีการอภิปรายเรื่องงบประมาณด้านกระทรวงกลาโหมจากเดิมหลายปีมานี้เนี่ยหน้าที่ในการอภิปรายกลาโหมมักจะตกอยู่ไปที่รังสิมันต์โรมหรือไม่ก็ธีรชัยพันธุมาศ บรรดาดาวโรจน์แถวสองแถวสามเหล่านี้แหละครับคือเมล็ดพันธุ์สีส้มที่ถูกบ่มเพาะให้รอวันเติบโตบนเส้นทางการเมือง รอดูในวันประชุมใหญ่พรรคก้าวไกลช่วงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันแล้วกันนะครับ ช่วงนั้นเนี่ยจะมีการปรับโครงสร้างพรรคอีกครั้งหนึ่งและบุคคลเหล่านี้นะครับจะได้รับการผลักดันขึ้นมามีบทบาทในพรรคต่อไปหรือไม่พร้อมๆกับการผลักดันให้สิริกัญญาเนี่ยขึ้นมานำทัพถ้าหากว่าเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองกับพิธาลิ้มเจริญรัตน์ในคดีหุ้นสื่อซึ่งกำลังรอศาลรัฐธรรมนูญชี้ชะตาในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนี้นะครับ โดยเฉพาะช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งการเมืองน่าจะดุเดือดมากขึ้น เพราะยังมีประเด็นของทักษิณชินวัตรซึ่งปัจจุบันนี้เป็นนักโทษเด็ดขาดชายอยู่ ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจอาจจะได้รับการพักโทษหรือไม่ก็พ้นโทษออกมา รวมถึงสวที่กำลังจะหมดอำนาจ หมดสิทธิ์เลือกนายกรัฐมนตรีซึ่งนั่นแหละครับจะทำให้สมการสูตรการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยต้องเอากลับมาเขย่ากันใหม่อีกครั้งหนึ่งหรือไม่ยังไงต้องติดตามกันนะครับ